แปดราศีสิบหกกุมภาพันธ์นี้มีโชคลาภโดดเด่นรวยอลังการแบบสุดๆจะเป็นราศีไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกตเทวาจะมาบอกครับว่ามีแปดราศีครับที่จะโชคลาภโดดเด่นร่ำรวยได้เงินได้ทองจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักหรือหยิบอะไรเป็นเงินเป็นทองครับในช่วงช่วงเวลานี้และอาจารย์ก็จะใช้ดวงดาวในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันที่ออกรางวัลนะครับตรงนี้และก็จะบอกด้วยนะครับว่าจะได้จากช่องทางไหนครับเมื่อพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มที่ลัคนาราศีเมษครับโดดเด่นสุดๆครับมีทั้งดาวเกตทับตัวเราแปลว่าเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นนะครับดาวพฤหัสก็เป็นราชาโชคอีกนะครับดาวจันทร์อีกครับโอ้โหเลขกลุ่มนี้โดดเด่นมากเลยนะครับสองห้าเก้าและบวกกับดาวประจำตัวเราครับดาวอังคารโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ดาวการเงินก็ดาวศุกร์ได้ทั้งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกต่างหากโอ้โหเรียกว่ามีเกณฑ์ถูกสองเด้งเฮงสองต่อถูกเลขหน้าเลขหลังอะไรอย่างนี้นะครับมีเกณฑ์ได้เงินแบบเบิ้ลๆยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับโดดเด่นสุดๆอ่าเพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับชาวเมษนะครับแต่ถามว่าตัวเลขเราจะมาจากไหนได้บ้าง เช่นถ้าฝันแม่นลางสังหรณ์บอกอ่าเสี่ยงได้สองเลขที่สัมพันธ์กับการงานครับเพราะดาวการเงินที่เป็นเทวีโชคเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยอยู่ในเรือนการงานเช่นบัตรพนักงานซื้อแถวๆที่ทำงานมีเกณฑ์ที่จะถูกหรือไปติดต่อลูกค้าลูกค้าเลขที่ออฟฟิศอะไรเอาเลขไปเสี่ยงโชคไปเล่นแล้วออกได้หมดเลยนะครับแล้วสังเกตระวังเลขสองห้าเก้ากับหกสามนะผมดูแล้วสิบหกกุมภาเนี่ยงวดนี้มาแรงมากมีเกณฑ์จะออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับชาวเมษนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ก็เป็นลัคนาราศีตุลครับ ก็ดูสิครับดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราโคจรได้เทวีโชคได้ณละอุดมเกณฑ์ดาวการเงินก็เป็นมหาอุดก็แปลว่าได้มากนะครับสองครับดาวพฤหัสดาวเกตก็ยังเล็งกับตัวเราอยู่โอ้โหอันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นมากๆเลยนะจะได้จากเทพเทวาเซนแรงฝันแม่นก็ได้เช่นเดียวกัน ประกอบกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนโชคลาภอ่ะ นะครับไปสัมพันธ์กับดาวเสาร์ไงดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุดาวประจำตัวก็อยู่ในเรือนพันธุครับอยู่ร่วมกับดาวพุธก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวตุลนะถ้าจะเสี่ยงโชคเลขบ้านเลขรถดูแล้วมาแรงครับมีเกณฑ์จะออกหรือเราไปทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินเนี่ยจะเป็นต้นเป็นทางให้เราได้เงินได้ทองสำเร็จร่ำรวยตั้งหลักตั้งตัวมั่นคงได้เลยนะครับตรงนี้อ่าเพราะฉะนั้นก็ยังมีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะ หรือเสี่ยงโชคซื้อกับผู้หญิงดิ เทวีให้โชคหรือดาวอังคารมาจากเรือนคนรักแฟนแฟนบอกเลขแล้วไปเสี่ยงแล้วถูกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าอยู่ตุลเนี่ยมันจะมีเลขหนึ่งเจ็ดสี่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับตรงนี้ ลองดูเลยนะชอบเลขไหนเสี่ยงเลขนั้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะออกหรือบางทีนะครับเลขที่จะออกเป็นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเนี่ยเพราะดาวประจำตัวดาวศุกร์เราเป็นเทวีโชคครับ เลขอายุเลขวันเกิดเลขที่ชอบเราออกได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็ยินดีด้วยกับชาวตุลนะครับ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีธนูครับอันนี้ก็ชัดมากเลยนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ลาภะได้เทวีโชคในเรือนการเงิน ไม่ถูกได้อย่างไรถ้าพื้นดวงเดิมดีเนี่ยถูกแน่นอนนะซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนเลย เพราะเทวีให้โชคนะครับซื้อแถวที่ตลาดห้างซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะดาวศุกร์เป็นดาวอุดมสมบูรณ์ตลาดของกินเยอะห้างมีของครบนะถ้าไปเสี่ยงโชคแถวนั้นมีเกณฑ์ที่จะถูก ดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวอังคารอังคารเนี่ยมันจะเดินปุตตะปุตตะแปลว่าลูกก็ได้ สัตว์เลี้ยงก็ได้อ่าบอกเลขหยิบเลขเคลียร์เลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเลขที่เราชอบก็ได้ สองดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวโคจรร่วมดาวเกตอยู่ครับ แปลว่าอะไรเซนส์แรงมากลางสังหรณ์เทพเทวาบอกมาดลใจฝัน เคลียร์เลขนี้หยิบเลขนี้ซื้อเลขนี้อ่ะก็ถูกได้เช่นเดียวกันนะครับแหมก็ยินดีด้วยกับชาวธนูนะช่วงนี้มีดวงเรื่องโชคลาภเรื่องการเสี่ยงโชคอย่างชัดเจนมากๆเลยนะเพราะนั้นมีเกณฑ์จะร่ำรวยและรวยมากเลยนะเพราะว่าดาวโชคลาภดาวศุกร์เจอดาวอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเพราะฉะนั้นถ้าตอนเสี่ยงโชคหรือช่วงนี้จะทำอะไรนะให้ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะจะได้เงินได้ทองถ้าหน้าบูดหน้าเบี้ยวไปเสี่ยงโชคไปทำมาหากินนี่อดเลยนะครับไม่รวยเลยนะนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ต่อมาอีกครับลัคนาราศีพฤษภสิครับ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวอยู่ในภพสุภะได้เทวีโชคแล้วอยู่ร่วมกับดาวอังคารนะยิ่งปากหวานยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี ประตูเรื่องโชคลาภการเงินจะมานะครับสองครับดาวพุธดาวการเงินเราเนี่ยโคจรได้เทวีโชคเหมือนกันอยู่ร่วมดาวอาทิตย์ดาวเสาร์เห็นไหมแสดงว่าสี่หนึ่งเอ้ยสี่เจ็ดเอ้ยสี่หนึ่งเจ็ดหกสามเนี่ยจะเป็นเลขที่มาแรงในงวดนี้นะครับ อ่าแล้วดาวการเงินเราเป็นเทวีโชคก็แปลว่าอะไรซื้อกับผู้หญิงครับผู้หญิงจะมีเกณฑ์ให้โชคนะครับตรงนี้ แล้วดาวการเงินสัมพันธ์กับดาวการงานได้เทวีโชคแปลว่าเลขที่เกี่ยวกับงานเราไงซื้อที่ทำงานแถวออฟฟิศเรา หรือเลขที่ สัมพันธ์กับงานเราเลขบัตรพนักงานเลขออฟฟิศ เลขที่เราจะไปคุยกับลูกค้าออฟฟิศลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยสำหรับคนเป็นนักการตลาดเนี่ยจะโดดเด่นครับ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนไม่ชอบเลขออฟฟิศเราเลขที่เกี่ยวกับตัวเราออกก็ได้นะเพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราเป็นเทวีโชคตัวเราเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภไงเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนอะไรแบบเนี้ยชาวพฤษภมาแล้วนะครับมีเกณฑ์จะร่ำรวยหลังจากที่โอ้โหเรียกว่าดวงโชคลาภหายไปนานจังหวะนี้มาแล้วเสี่ยงโชคได้นะครับนี่คือการทายดาวจร ต่อมาครับลัคนาราศีมังกรครับ โอ้โหไม่ได้ได้ไงดาวอังคารเจ้าเรือนโชคลาภทับตัวเราอ่ะ เป็นมหาอุดด้วยนั้นโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับ แล้วอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อีกเป็นเทวีโชคเห็นไหมแล้วในเรือนการเงินก็มีดาวเสาร์ดาวประจำตัวเราดาวพุธก็เป็นเทวีโชคในเรือนการเงินอีกอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์โอ้โหเพราะฉะนั้นถ้ามองเป็นตัวเลขก็หกสามหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยอาจารย์ให้ไว้เลยนะครับ แล้วถามว่าเลขได้จากไหน โชคลาภทับตัวก็เลขที่เกี่ยวกับตัวเราเป็นหลักก่อนเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้นะครับ หรือสองครับ เลขโชคลาภไปทับสัมพันธ์กับดาวศุกร์ดาวศุกร์เป็นดาวการงานถ้าเกิดตอนกลางวันนะ สัมพันธ์กับงานเราครับซื้อที่ทำงานเลขออฟฟิศเลขบัตรพนักงานเรานะครับแต่ถ้าเกิดตอนกลางคืนครับดาวศุกร์จะมาจากเรือนปุตตะครับปุตตะเป็นเทวีโชคแปลว่าจากลูกลูกบอกเลขแล้วซื้อลูกหยิบเลข หรือสัตว์เลี้ยงเขี่ยเลขอะไรมาแล้วเราไปซื้อเนี่ยได้หมดเลยนะและแนะนำซื้อกับผู้หญิงเลยนาทีนี้นะครับเพราะดาวศุกร์ก็เทวีโชคดาวพุธก็เทวีโชคที่แต่เทวีเทวีก็คือเพศหญิงผู้หญิงจะนำมาที่โชคลาภหรือทำอะไรทำงานในห่วงช่วงเวลานี้ติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนมีเกณฑ์สนับสนุนส่งเสริมเกื้อกูลอุปถัมภ์ทำให้เราได้เงินได้ทองครับ ก็ยินดีด้วยกับชาวมังกรนะ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีมีนครับ อันนี้ก็ชัดมากครับ มีนเนี่ยดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสดาวตัวเองอ่ะก็เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงินอยู่ร่วมกับดาวเกตุและดาวจันทร์เห็นไหมโดยเฉพาะดาวเกตุเป็นดาว เกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แสดงว่าหนึ่งจะได้เทพเทวาให้เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นก็ได้สองดาวอังคารการเงินตอนนี้โคจรเป็นลาภะโชคลาภเป็นมหาอุดมีเกณฑ์ได้มากได้เยอะอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วยเป็นเทวีโชคเห็นไหมเพราะนั้นก็เอาเลขที่เกี่ยวกับตัวเรานี่แหละ ไปซื้อไปเสี่ยงโชคเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับชอบเลขไหนเสี่ยงเลขนั้นได้เลยชาวมีนก็มีเกณฑ์จะร่ำจะรวยมากเลยนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้อง หรือช่วงนี้ทำมาหากินขยันทุ่มเทให้สุดๆไปเลยนะครับเพราะอาจารย์ก็ทำคลิปดาวอังคารเป็นมหาอุดให้ไปแล้วนะ ลุยเลยนะครับจะรวยมากแล้วมีเกณฑ์เสี่ยงโชคก็ร่ำรวยแถมขึ้นมาอีกนะครับ ต่อมาครับ ลัคนาราศีพิจิกครับ พิจิกเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าดาวโชคลาภคือดาวพุธโคจรได้เทวีโชคในเรือนพันธุ พันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดินแสดงว่าเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์จะออกแล้วซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนนะครับก็จะถูกอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เสี่ยงเลยจะเอาเลขบ้านก็ได้เลขรถก็ได้ชอบเลขไหนเล่นเลขนั้นแล้วซื้อกับผู้หญิงครับ อ่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองนะครับตรงนี้หรือซื้อแถวบ้านก็ได้ไม่ต้องไปซื้อไกลๆอ่ะบ้านเรามีใครมาขายอยู่แถวๆนั้นน่ะได้เพราะโชคลาภอยู่กับพันธุอยู่รอบๆบ้านเราเห็นไหม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะก็ดูแล้วก็โดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับตรงนี้ ลัคนาราศีสิงห์หายไปนานกลับมาแล้วครับก็ดูสิครับดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเราเห็นไหม อยู่ร่วมกับดาวพุธเลขสี่และดาวพุธเป็นดาวการเงินและดาวโชคลาภและดาวพุธโคจรในตำแหน่งเทวีโชคด้วยแล้วอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เป็นคู่มิตรกันหมดเลยครับหนึ่งสี่เจ็ดมาถ้าสิงห์จะเล่นเลขเนี่ยเล่นหนึ่งสี่เจ็ดเลยก็ได้นะครับหนึ่งสี่หรือสี่เจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าถามว่ามีเลขอื่นอีกไหมอ้าวก็ดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนปัตตานิปัตตานิแปลว่าคนรักคู่ครองหุ้นส่วนแฟนบอกเลขซื้ออะไรแล้วถูกแล้วไปกับแฟนแล้วซื้อแล้วถูกก็ได้แล้วก็เสี่ยงกับผู้หญิงเลยเพราะดาวโชคลาภเป็นเทวีอ่ะอ่าผู้หญิงก็จะให้โชคก็ได้ผู้หญิงมีอายุด้วยยิ่งดีเลยนะเพราะอยู่กับดาวเสาร์ไงแก่สองดาวอาทิตย์อีกครับซื้อตอนกลางวันอ่าจะได้นะครับ นะจะได้เงินได้ทองหรือจะได้จากลูกค้าหุ้นส่วนในช่วงนี้ก็จะเงินทองจะเริ่มสะพัดแล้วนะวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นะก็ยินดีด้วยนะครับโอ้โหราศีสิงห์ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่กลับมามีดวงการเงินดีโชคลาภโดดเด่นครับแต่ต้องบอกนะนี่คือทายดาวจรนะนี่คือพื้นดวงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งถูกและไม่ถูกได้แต่ผมเห็นว่าดาวจรดีเนี่ยก็เลยมาเป็นคำทำนายนะครับกับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ นะแต่ถ้าท่านใดนะอยากดูดวงแม่นๆว่าโชคลาภจะมีหรือไม่มีกันจริงๆจังๆเนี่ยแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับหรือไปฟังต่อจบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรถ้าจะเรียนชะตาส่วนบุคคลนี้ได้ดีอย่างไรฟังต่อให้จบอยากกด Super Thanks ให้การเกตเทวาต้องทำเช่นไรฟังตามนี้ได้เลยครับและนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่แหละครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกตเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ นั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว
บ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ